ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนในช่องผมด้วยนะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมสัตว์ประหลาดร้องเพลงที่ผมเคยลงเป็นคลิปสั้นไว้นะ ตอนนี้ผมได้จัดด่านใหม่แล้วก็มีพวก skin นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แต่ที่ผมใช้ก็คือตัวนี้ และผมก็ไม่ได้มีแค่เกาะเดียวด้วย ผมยังมีถึงเกาะโคไอแลนด์ก็คือเกาะน้ำแข็งนั่นแหละ ส่วนใหญ่คนไทยก็เรียกว่าเกาะน้ำแข็งทำไมแล้วก็เหมือนกับใน Blox Fruits แหละ ทุกคนส่วนใหญ่ที่เรียกว่าเกาะน้ำแข็ง เกาะนี้มันก็มีนะ เออ แต่ว่ามีไม่เยอะมาก ไม่เยอะเท่าเกาะแรก ยิ่งเกาะอื่นนี่แบบน้อยกว่าเดิมอีก ให้ดูเลย เกาะนี้มีแค่สี่ตัวมั้ง ไม่ ไม่ได้มีแค่สี่ตัว มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัว แล้วก็ไม่ได้ทำไว้ด้วย ผมว่าจะซื้อธาตุพืชในเกาะนี่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีไหม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าธาตุพืชในเกาะนี้มีไหม น่าจะไม่มีใช่จริงด้วย ไม่ ไม่มีเลย แล้วก็ในอีกหกวัน เดี๋ยวผมจะมาลงคลิป อ่า คลิปแบบนี้อีกทีหนึ่ง อีกหกวัน เพราะว่าผมจะต้องไปเก็บจิ๊กซอว์เพื่อที่จะปลุกไอ้พวกนี้ขึ้นมานะ ถ้าเราอยากจะปลุกมันเราก็ต้องเก็บจิ๊กซอว์เดี๋ยว อีกสักสองสามวันเดี๋ยวผมค่อยมาอัดอีกทีหนึ่งมั้ง แล้วก็เดี๋ยวพามาดูเกาะนี้ก่อนด้วย เกาะนี้ผมซื้อไว้ตัวหนึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยมันเป็นแบบ เรียกว่ายังไงเดียวมันไอไอไอที่ว่ามันร้องอ่ะ ที่ว่ามันร้องลาลาแล้วนั่นน่ะ แล้วก็ไอกบนั่นแหละผสมกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะปลุกมันให้มันตื่นเนี่ย เราต้องใช้ไข่ไอ้เจ้ากบหินอ่ะสองตัวสองใบ แล้วก็ไอ้ต้นไม้หกใบโอ้โหถือว่าใช้เยอะมากเลย ถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวเพิ่มแล้วก็ไปซื้อมาจากในร้านค้า ซึ่งหนึ่งตัวราคาประมาณห้าพัน
มามามา
นะ ตัวต่อไปก็น่าจะซื้อ
นี่เอาแก้วมาเธอไม่เก็บนะคิว
อ่าตัวไหนดีนะ ยังไม่ว่างอยู่กำลังอัดคลิปอยู่ ก็
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเมื่อวานแล้วไม่ยังไม่เก็บทิ้งเหลาแก้วน้ำ
มีสองสามตัว
เก็บเดิมไปกินข้าวเลยไป กินข้าวเปล่าแหละข้าวคลุกน้ำปลา
หนึ่งตัวจะประมาณ หนึ่งเลเวลตรงนี้ จะไม่มีที่บีท จะมีแต่แค่อ่า ให้ซื้ออย่างเดียวบีทไม่ได้ ทุกตัวเป็นธาตุสายฟ้าหมด เอาซื้อเก็บไว้สักสองสามตัวก็แล้วกัน เอาเป็น ตัวไหนดีนะ
ไม่ต้องถึงแล้วยังหลังคลิป
ตัวนี้แล้วกัน วางตรงนี้โอเค
ลืมซื้อกาวด้วยนะแล้วก็กระดาษ
โอ้โหใช้อย่างเยอะอะ
กาวมัน ยังมีอยู่ไหมอ่ะซื้อให้เป็นขวดแล้ว
หมดแล้ว
นั่นมันกระเป๋าใครนะ
กระเป๋าไอ้ข้าวเขาไปก่อน
สองสาม สี่ห้า
แล้วก็ ตัวเลย
ทำบุญทำทานครับทำบุญทำทานแปะ
ซื้อไปแล้วสักสามตัว
โอ้
เออไม่รู้
ถ้าเกิดเราอยากจะปลุกมัน
สิบลูกปริ้นสี
เราก็ต้อง
อันเล็กกี่บาท
อ่ะ
ใช้
แผ่นสิบห้าบาท
เป็นแผ่นไงบอกลงใน เอ สี่
เอาแผ่นเดียวเหรอ
เข้าช้ามาก
เออ
นี่ไง
บอกใส่ลงใน เอ สี่ อ้ำบอกบอกเขาด้วยอมบอกไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็อะไรอีกซื้อเร็ว
นี่คือตัวเรานะ
แล้วก็กาว
ๆ
แล้วก็กระดาษ
กระดาษอะไร
ตัวนี้ผมกำลังผสมอยู่
กระดาษ เอ สี่
เพื่อที่จะเอามาปลุกไอตัวที่ว่าเป็น
กี่อัน
อันเดียว
กบอ่ะโอเค
ยังไม่มีแผ่นเดียวอ๋อซื้อที่ร้านยัง
ก็ ขอ
ร้าน
จบไว้เพียงเท่า
แผ่นห้าบาทนะ
เออร้านนั้นอีห้าแผ่นห้าบาทอันนั้นแผ่นยี่สิบยี่ห้า
นี้ก็แล้วกันนะ บ๊ายบาย
อืม ยี่ห้าแล้วก็
ร้อยปอนด์อะนะ